ดึง เรียบร้อย เด้อ อุ้ยมันไม่เหมือนเดิมทุกคนมันไม่เหมือนเดิม เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Gum Drop Hop สาม นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้นะคะเราจะเป็นตัวกัมตัวนี้นั่นเอง <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเป็นลูกกลมๆนะ น่าจะเป็นหมาฝรั่งนะคะมงได้หมดเลย คล้ายๆมาริโอเหมือนกันเนาะอ่ะโอเค ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เด้งเก็บของ โอ้โห เก็บของเก็บของ อ่า เออ เออ โอ้ โอ้ โอ้โอ้อืดอ่าดึงดึงโอ้ เฮ้ย ดึดึจะโอ้ยล่วงไปแล้วอ่ะ ดึจ้าจ้าจ้า เอาใหม่ คราวนี้เอ้ย คราวนี้นะคะต้องเก็บเหรียญให้ได้นะคะเยอะๆ เออ เออโอเค ไป ดึงอ่าโอเคได้แล้วโอ้ยตะ ฮืดอันนี้คืออะไรอ่าเก็บได้แล้วค่ะ อ่ะอืดไม่รู้คืออะไรหม่งไว้ก่อนแล้วกัน อึบ ดึงดึงดึงเย้ โอ้ my god โอเคนี่คือจุดเซฟหรือเปล่า ดึงอ่าเรียบร้อย ดึงดึงโอ้ my god หายไปได้โอเค ก็ยังดีดึงอ้า ไม่เป็นไร ไปไหมไปไหมโอ้โห อึบอ่ะ อุยตะอึบอันนี้คือคล้ายๆม้าน้ำเหมือนกันเนาะได้ได้ อึ อ่า โอ้โหอันนี้ยากนะคะอุ้ยตะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึบอึดอ่าเรียบร้อย อึบอืม อือ เออ <laughs> โอเคมาอุยตะ บังคับยากนะคะมันใช้ลูกศรซ้ายขวานะคะตรงแป้นคีย์บอร์ดกระโดดไป ดึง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 อ่ะ เราเลาะเลาะล้านล้านแบบแบบเลาะด้านข้างนะคะหรือว่าข้างล่างไปก็ได้ อืม อืม ดึงดึงเออจะจะอือ หัวใจ อึบ ดึงดึง อ้า ไปค่ะ มันเหมือนไม่ค่อยเหมือนเดิมเนาะ มันเหมือนมัน เปลี่ยนไปนะคะ นิดนึง โอเค โอเค ดึง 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 เรียบร้อย อึบ ตรงนี้แหละเมื่อกี้ที่ตาย เรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้ว โอเค มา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 อึบว้า อ่า ไม่ ไม่ คราวนี้ฉันจะไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะ ฉันจะกระโดดให้ได้ สู้ๆ อืด โอเค โอเค โอ้ย ตรงนี้แหละ ดึง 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 เรียบร้อย เนื้อ อุ้ย มันไม่เหมือนเดิมทุกคน มันไม่เหมือนเดิม โอเค เอ่อ ลงข้างล่างแล้วกัน อึ๊บ เอ่อ ไปทางนี้ อืด เออ ไม่เก็บแล้ว อึ๊บ นี่นะคะ ต้องดึง อ่า แล้วก็ดึง อ่า แล้วก็อันนี้หายได้ ไม่เป็นไร ดึง ดึง โอเค ดึง ดึง โอเค ตอนนี้เริ่มแบบไม่ค่อยเก็บอะไรแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอ๊ย อุ๊ย กระโดดไม่ทันลืมกระโดด เอาใหม่ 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 สู้เขา อย่าทำผมตายบ่อยมากนักนะคะ ผมบริษัทไม่บ่นอะไรเนี่ย ก็ตายตลอดเลย เบื่อมาก ตายไม่หยุดเลย ขอโทษ โอ้โห อันนี้แหละ อึ๊บ อ่า เรียบร้อย ดึง ดืด อ่า โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ โอเค โอ้ย อ้าว what เราต้องค่อยๆกระโดดตามมันเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยอะเมื่อกี้ อีทางเลื่อนเมื่อกี้ไม่เข้าใจอะ เก็บอันนี้ก็ได้คะแนนเนาะ โอเค เพื่อคะแนนแล้วกัน ทำเพื่อคะแนน อ่า ดึง ดึง เด้อคุยเกือบ เกือบตายนะ อึบ อึบ อ่า โอเค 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 โอ้ my god เอ้ย ไปใหม่นะคะ เมื่อกี้นะคะอุตส่าห์ตั้งใจในการเก็บของมากๆเลยนะคะ อุ้ยตะ โอเค ก็ทางนี้ โอเค โอ้ตะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอเค ไปช้าๆจ้ะ อืดอ่า อึบ โอเค อืดอ่า อืดโอเค โอ้โห อืดอืดอืดอ่า โอ้ย เอ้ยตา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 ย โอเค ไปก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่รีบในร้อนนะคะ คล้ายๆมาริโอเหมือนกันนะคะป่ะ อึบ บึงบึงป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 ึง โอเค เออโอ้โหถึงถึงตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วดึงดึงดึงโอเคเก็บ ดึงโอ้ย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 จะจะจะโอ้โห เออ โอ้โหอ๋อมันทำให้เราเด้งมากขึ้นเอออย่างนี้นะคะนี่เองโอเค ฮึบโอ้ my god โอเคโอเคโอ้ยตาย อึบอ่า อึบอึบอ่า เออ โอเคอุ๊ยอันนี้คือเราแบบว่า ไปฉลิวฉิวฉิวบึงปึง อึบอ่า ฟูอ้าว โอ้โหหกร้อยสี่สิบห้าเลยทุกคน ไป เริ่มใหม่เลยทีเดียวไกลลิบลิ่ว เราไปไกลแล้วนะคะไม่น่าเลยนะคะเมื่อกี้ โอ้ เริ่มเชี่ยวไง อืออือโอเคโอ้ my god โอเค ลงมานี่นะคะ อืด อ่า ก่อนที่เราจะมาจากกันไปนะคะเก๊ขอมาลองด่าน slither dot io สักรอบหนึ่งก่อนดีกว่านะคะดูซิว่าเก๊จะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม มาเขียนชื่อเลยละกัน Progress แปดสิบเก้านะคะแล้วก็ play ไม่ต้องเลือกสีเลือกอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เข้ามาปุ๊บก็ลุยเลยละกันเกจะบอกว่าเกพี่เกไม่ค่อยแคสเกมนี้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเก อ่อนแอตั้งแต่แบบตัวน้อยนะคะพอเล่นเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยแค่นี้นะคะเดี๋ยวเกก็โดนกินละ ไม่เก่งไม่เก่งไม่เหมือนคนอื่นเขานะ เออ เนี่ยเดี๋ยวพอตายปุ๊บเราค่อยมาปิดคลิปกันนะคะโอ้โหนั่นไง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  เราไม่ค่อยฉันไม่ยุ่งฉันไม่ยุ่ง เมื่อกี้เกือบตายทุกคนนะ เห็นไหม พี่เกตออนแอร์ บังคับเมาส์ก็ไม่ค่อยเกรงกับเขา เมื่อไหร่เราจะแบบว่าฟุกฟุกเจอแบบว่า ขุมทรัพย์บ้างนะ อุ้ยตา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 ยไอ้พวกนี้เนี่ยถ้ากินเนี่ยมันจะได้เยอะไหมคะ อึ๊บอ่าไม่รู้เหมือนกันนะไปกินแล้วล่ะ แล้วก็เพื่อนๆอยู่ไหนกันหมด อุ้ยตาย อุ้ยตายตายดูสิเห็นไหม เออโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้วนไปนะคะทุกคนโอเคค่ะยังไงวันนี้เกตไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย